ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกท่องนะคะ ในส่วนของติกะมาติกา ยี่สิบสอง กันนะคะกับ อี พี แรกนะคะ ซึ่งในส่วนของติกะมาติกา ยี่สิบสอง นะคะ ก็อยู่ในหลักสูตรของจุลเอกนะคะ ในหลักสูตรมาติกาโชติกะ ธัมมสังคณีสรูปัตถนิสสยะนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปท่องกันกับ Day หนึ่งกันเลย พระบาลีติกะมาติกานะคะ สำหรับติกะมาติกา ยี่สิบสอง นะคะ ข้อหนึ่ง กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา สอง สุขายะเวทนายะ สัมปยุตตาธรรมา ทุกขายะเวทนายะ สัมปยุตตาธรรมา อทุกขมสุขายะเวทนายะ สัมปยุตตาธรรมา สาม วิปากาธรรมา วิปากะธรรมา วิปากะธัมมะธัมมา เนววิปากะ นะวิปากะธัมมะธัมมะธัมมา อุปาทินนุปาทานิ ยาธัมมา อนุปาทินนุปาทานิยาธัมมา อนุ ปาทิน นะอนุปาทานิยาธัมมา ห้า สังกิริ ถะสังกิเลสิกาธัมมา อสังกิริ ถะสังกิเลสิกาธัมมา อสังกิริ ถะอสังกิเลสิกาธัมมา หก สวิตกกะสวิจาราธัมมา อวิตกกะวิจา ระ มัตตาธัมมา อวิตกกะ อวิจารา ธัมมา เจ็ด ปีติสหคตาธัมมา สุขสหคตาธัมมา อุเบกขาสหคตาธัมมา แปด ทัสสะเนนะปะหาตัพพาธัมมา ภาวนายะ ปหาตัพพาธัมมา เนวะทัสสะเนนะนะภาวนายะ ปหาตัพพาธัมมา เก้า ทัสสะเนนะปหาตัพพะเหตุกาธัมมา ภาวนายะ ปหาตัพพะเหตุกาธัมมา เนวะทัสสะเนนะ นะภาวนายะ ปหาตัพพะเหตุกาธัมมา สิบ อาจยคามิโนธัมมา อะปะจยคามิโนธัมมา เนวา จยคามินาปจยคามิโนธัมมา สิบเอ็ด เสกขาธัมมา อเสกขาธัมมา เนวะเสขา นาเสขาธัมมา สิบสอง ปริตตาธัมมา มหคตาธัมมา อัปปมาณาธัมมา สิบสาม ปริตตารัมมนาธัมมา มหัคคตารัมมนาธัมมา อัปปมานา ลัมมนาธัมมา สิบสี่ หินธัมมา มัชฌิมาธัมมา ปณีตาธัมมา สิบห้า มิจฉตนิตยาธัมมา สัมมัตตนิตยานิ นิต นิยตาธัมมา อนิยตาธัมมา สิบหก มัคคารัมมนาธัมมา มัคขเหตุกาธัมมา มัคคา ธิปติโนธัมมา สิบเจ็ด อุปปันนาธัมมา อนุปปันนาธัมมา อุปาทิโนธัมมา สิบแปด อตีตาธัมมา อนาคตาธัมมา ปัจจุปปันนาธัมมา สิบเก้า อตีตารัมมนาธัมมา อนาคตารัมมนาธัมมา ปัจจุปปันนารัมมนาธัมมา ยี่สิบ อัตถตาธัมมา พหิทธาธัมมา อัตถ ตะพหิทธาธัมมา ยี่สิบเอ็ด อัตถตารัมมนาธัมมา พหิท ธารัมมนาธัมมา อัตถ ตะพหิท ธารัมมนาธัมมา ยี่สิบสอง สนิทัสสนะ สัมปติคาธัมมา อนิ อนิทัสสนะสัมปติคาธัมมา อนิทัสสนะ อัป ปติคาธัมมา ก็จบกันไปนะคะกับส่วนในการฝึกท่องนะคะ ติกะมาติกานิตตานะคะสำหรับ วันแรกนะคะ